ถึงหนูเป็นคนอย่างนี้ หนูก็ไม่เคยลืมบุญคุณใคร นี่คือคำพูดของน้องอิงที่พูดออกมาจากใจ พูดถึงใคร พูดเมื่อไหร่ เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยเนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยลูกสาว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  <laughs> โอ้ช่วงนี้สุดยอดมาก แต่ละช่องนะครับ คลิปมันไม่ค่อยปังอะนะว่าหลักพันก็ไม่เป็นไร ก็ทำกันไปตามความสุขนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับน้องเรื่อง การไม่ลืมพระคุณนะไปเจอคลิปที่น้องพูดไว้แล้วชัดเจนมาก แล้วก็ยืนยันหนักแน่น เป็นคำพูดที่ออกจากปากลูกสาวเองนะครับ ว่าถึงน้องจะเป็นคนแบบเนี้ยก็ไม่เคยลืมบุญคุณใคร พูดถึงน้องอิงเนี่ยเรื่องบุญคุณนี่ต้องพูดถึงประมาณสัก3 ชั่วโมงถึงจะหมดนะแต่นี่ลุงสรุปมาให้เหลือไม่เกิน8 นาที <laughs> ว่าเรื่องบุญคุณเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยน่าฟังน่าฟังเรื่องนี้น่าฟังนะครับ ก่อนจะฟังก่อนจะดูนี่ ดูแลตัวเองนะเรื่องสายตานะครับ แว่นตามทั่วๆไปนะ70-80อะนะ70-80ลอกลอกลายลายเลนส์พลาสติกนะขากรอบกรอบเปาะเปาะใส่ยิ่งใส่ยิ่งแสบยิ่งใส่ยิ่งน้ำตาไหลเกิดจาก แว่นมันเป็นเลนส์พลาสติกมันไม่มีตัวกรองแสงมันมีแต่ตัวรวมแสงทำให้เราแสบตาน้ำตาไหลตลอดนะครับเปลี่ยนนะมาใช้รุ่นนี้ ที่มีตัวกรองแสงเลนส์กระจกอย่างดีนะครับเลนส์กระจกอย่างดีมีตัวกรองแสง ลดอาการแสบตาน้ำตาไหลได้อย่างดีเลนส์กระจกกรอบโลหะแข็งแรงทนทานนะเปลี่ยนได้ที่นี่เลยเนี่ย199ส่ง49 199ส่ง49เปลี่ยนได้ที่นี่เลยนะครับ น้องอิงนี่โอ้โห น้องไม่เคยลืมพระคุณใครแม้แต่คนเดียวแต่คำพูดที่ลุงเอามาพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นคำพูดที่น้องอิง พูดให้บอสโจฟัง บอสโจถึงกับอึ้ง แล้วก็ชมออกมาจากปากว่านี่สิมันต้องเป็นแบบนี้ที่ลูกนะ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะกินไม่หมด จก กินบอบกจกบออะไรจกบอหมดกิน บอบกจกบอหมดภาษาอีสานภาษาไทยว่าไงไม่รู้นะกินไม่หมดนะอยู่ได้นานประมาณนั้นแหละ แล้วก็ มันออกมาจากใจออกจากความรู้สึกของน้องจริงเดี๋ยวมีคลิปให้ดูด้วยนะครับคำพูดนี้แล้วก็ ความกตัญญูของน้องหญิงเนี่ยเริ่มตั้งแต่กตัญญูต่อพ่อแม่ตัวเองเลย นะไม่ลืมพระคุณพ่อแม่ตัวเองพลิกชีวิตของพ่อแม่ตัวเองนะ ให้ฟื้นกลับมาแบบ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยดูอาณาจักรของน้องอิงดิจากบ้านคอกวัวเก่าๆกลายมาเป็น บ้านหลังใหญ่โตนะครับพื้นที่ปรับโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนี่คือการไม่ลืมพระคุณของอันดับแรกคือไม่ลืมพระคุณ พ่อแม่ผู้อุปการะแม้กระทั่ง คนที่เลี้ยงน้องมาตอนเล็กๆนะครับ ปู่กับย่าเนาะตอนเล็กๆเลี้ยงมาจน น้องมาอยู่กับแม่เนี่ยตอนม.2 แล้วขึ้นม.2 จนช่วงแรกก็อยู่กับพ่อนะพ่อกับแม่แยกเนาะพ่ออยู่อุบลน้องก็อยู่อุบลนะครับ จนขึ้นม.2 ถึงจะมาอยู่กับแม่ที่ ศรีสะเกษ น้องกตัญญูมากนะครับดูแล ตอนที่ดังใหม่ๆปู่ย่ามาหาก็ นะมีน้ำใจสินน้ำใจแล้วปัจจุบันนี้ลุงว่าก็ต้องมีสินน้ำใจไปแต่เราน้องไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเนาะเนี่ยเรื่องการไม่ลืมพระคุณนี่พูดถึง คนเลี้ยงดูคนใกล้ชิดครับแล้วก็ไม่ลืมพระคุณ คนต่อไปครูบาอาจารย์คืออย่างพ่อไก่อย่างเงี้ยที่เอาน้องไปร้องตามตลาดนัดด้วย มาเมื่อไหร่ก็ได้ตอบแทนน้ำใจพ่อไก่ทุกครั้งนะครับ ครูตั้มนครินทร์เนี่ยนะครับครูบิ๊กภูมิรินทร์ที่สอนน้องแต่งเพลงให้น้อง น้องก็ไม่เคยลืมที่เราเห็นกันนะนี่ความกตัญญูกตเวทีหรือ ต่อผู้มีพระคุณ และก็ที่สำคัญก็คือพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่น้อง ดูแลอุ้มชูน้องมายันปัจจุบันเนี่ยพ่อฮักแม่ฮักกลุ่มบ้านฮักต่างๆน้องไม่เคยลืมเลยนะ เจอที่ไหนทักที่นั่นแล้วก็นอบน้อม พูดคุยด้วยความเป็นกันเองมีเอื้อเฟื้อมีน้ำใจนะครับ เห็นแล้วรู้สึกประทับใจอ่ะ ไม่ เป็นอะไรที่ เป็นความคิดของคนโตแต่ คนโตนะแต่อายุเท่านี้คิดได้ขนาดนี้ พูดออกมาจากใจได้ขนาดนี้มารู้สึก นะ เป็นใครใครก็รู้สึกโอ้โห นี่แหละสมควรดังสมควรปัง นะอยู่ได้นานอยู่ได้ยาว เพราะว่าการไม่ลืมบุญคุณผู้มีพระคุณมันจะส่งเสริมให้ไปได้ไกลจริงๆแล้วก็ไม่เคยคิดจะออกจากวงสาวน้อย โดยเฉพาะผู้มีพระคุณที่ปั้นหรือสร้างน้องมาอยู่ในวงนะมีปัญหาอุปสรรคอะไรน้องเคยพูดไว้เราก็ได้ยินนะว่า ถึงจะมีอะไรก็แล้วแต่นะ น้องจะไม่ทิ้งวงไม่ทิ้งพ่อโจเด็ดขาดจะอยู่กับวงก็จะอยู่กับพ่อโจไปตลอด ขนลุกนี่ลุงพูดแล้วจะขนลุกเลย น้องเป็นคนที่กตัญญูจริงๆมีมากับตัวเองเด็กบางคนหรือใครบางคนที่เป็นลักษณะแบบนี้ อายุประมาณนี้คงจะไม่พูดอะไรทำนองนี้เยอะแยะมากมาย แต่นี่โอ้โหไม่มีเรื่องตัวเองเลยนะครับณปัจจุบันนี้น้อยมากที่มีเรื่องตัวเองมีแต่เรื่องของ ช่วยเหลือคนโน้นคนนี้ดูแลคนโน้นคนนี้นะ น้องมีลักษณะเป็นแบบนี้เป็นแบบไหนปงลงปงเลงปางลางนะแต่เรื่องการ ไม่ลืมผู้มีพระคุณนี้น้องทำได้ดีแล้วก็ดีมากๆด้วย ดีมากๆด้วย นะ ลองไปฟังน้องพูดคำพูดนี้กับพ่อโจดูว่ามันจะกินอินและกินใจขนาดไหน แล้วก็เดี๋ยวมีคลิปสนุกสนานของน้องให้ดูด้วยนะ ลองไปดูครับ
บ่ ก็แสดงว่าเพิ่นบ่ฮักพ่อ เพิ่นฮักแต่หนู
ฮัก FC หนูเพิ่นก็ฮักพ่อ แล้วบ่มีพ่อหลาสิเกิดได้สติ
เอ้ย ก็ฮู้ ก็ต้อง ก็ความเป็นจริงมันก็ต้องซั่นล่ะ พ่อก็เบิ่งหนูซื่อ
แต่ตอนนี้พ่อต้องแบ่งดังมาให้หลาก่อน
พ่อก็เบิ่งว่าหนูสิฮู้จักความเว้าบ่ว่า เว้านำ FC เบิ่งว่าคุณงามความดีของพ่อสิบ่มี
โอ้ย ก็สิบ่หลงเหลืออยู่บ่ เป็นเด็กน้อยลืมคุณเด้อพ่อ หลาเป็นเด็กน้อยที่จำคุณคนใด
สาธุ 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 ขอให้แบบนี้ตลอดไป แล้วก็ให้ลูกปังปัง ลูกก็สิได้ปังโดนๆ ลูกก็สิกินบ่จกบกบ่ลง กินบ่หมกจกบ่ลงตัว
ปงลงเปงเลงปาง ปงลงเปงเลงปางล่างหลาก็บ่แม่นคนลืมบุญคุณเด้อ จะบอกให้ หลาจำได้เบิด ไผเฮ็ดเนาะอิหยังนำหลาไว้ แต่หลาเป็นคนบ่ปากซื่อ
ไปต้องฮอด 2 ล้านอยู่แม่นบ่ เอา ถ้าถึง 80,000 วิวจริงๆ เหมือนพ่อว่าล่ะ
มันบ่ฮอด พ่อหาเว้าแนวซั่น มันฮอดอยู่แล้วล่ะ 2 ล้านวิวน่ะ
มันสิมานำไผวะ
มันมานำหลานี่ล่ะ
โอ้
หลาไปแสดง MV ให้พ่อนี่
นี่ นี่ล่ะ
เห็นไหม ฟังแล้วน้ำตาจะไหล มันอิน มันกินใจสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC นะที่ตามดูน้องมา ลุงทำมา 2 ปี เกือบ 3 ปีแล้ว ก็ยังมีความสุข ยังอยากทำอยู่ และทำไปเรื่อยๆ 5% ให้ลูกสาว ฝากไว้แล้วกัน 5% ให้ลูกสาว คลิปนี้แค่นี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย